สวัสดีค่ะเด็กๆป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูส้มนะคะ สอนโดยคุณครู Chantipa Pengdee นะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะเด็กๆ วันนี้หนูๆทำการบ้านกันเสร็จหรือยังคะ การบ้านคราวที่แล้วหนูๆมารับแบบฝึกหัดกันหรือยังคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อหน่วยที่สอง เราขึ้นบทใหม่กันแล้วนะคะ เด็กๆ บทที่หนึ่งเราเรียนกันไปจบแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นหน่วยที่สองนะคะ ในหัวข้อเรื่องการบวกการลบจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ การบวกการลบจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะเด็กๆ อ่ะ นะคะ เรามาดูกันเลย วันนี้นะคะจะเป็นหัวข้อที่ สองจุดหนึ่ง คือการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ วันนี้เราจะมาบวกโดยใช้เส้นจำนวน เด็กๆยังพอจำได้อยู่ไหมคะว่าเส้นจำนวนเป็นอย่างไร เส้นจำนวนก็คือจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมคะ แล้วก็มีเลขระบุอยู่ที่เส้นจำนวน แล้วก็จะมีแบ่งระยะห่างเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่แล้วแต่นะคะ แต่ที่เด็กๆเรียนกันเนี่ยในระดับชั้นป สอง เราจะห่างทีละหนึ่งใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ เรามาทบทวนกันเลยค่ะเด็กๆ จำได้ไหมคะ อ่ะ สำหรับ สิบสามบวกสิบเจ็ด ค่ะเด็กๆ จำได้ไหมคะ สิบสามบวกสิบเจ็ด เราเริ่มต้นอยู่ที่ไหนคะ สิบสามบวกสิบเจ็ด ตอนแรกเราอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมคะ แล้วเราก็กระโดดไปที่ สิบสาม ใช่ไหม เพราะเริ่มที่ สิบสามบวกสิบเจ็ด อ่ะก็ไปที่ สิบสาม พอไปที่ สิบสาม ปุ๊บ เห็นไหม ตอนแรกเราอยู่ที่ศูนย์ กระโดดข้ามไปอยู่ที่ สิบสาม เลย ปึ้ง ตอนนี้เราอยู่ที่ สิบสาม แล้วนะ นะคะ อยู่ที่ สิบสาม แล้ว แต่ แต่เด็กๆ เราต้องเดินหน้า การบวกคือการเดินไปข้างหน้าใช่ไหมคะ เดินหน้าไปอีกเจ็ดก้าว เพราะฉะนั้นตอนนี้เด็กๆเดินถึงเป้าหมายหรือยังคะ ยังค่ะ เพียงแต่โดดมาถึงที่แค่ สิบสาม แต่เด็กๆต้องเดินหน้าไปอีกเจ็ดก้าวเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายใช่ไหมคะ อ่ะ สิบสาม แล้วเดินต่อไปอีกหนึ่งกลายเป็น สิบสี่ อ่ะ ไปหนึ่งแล้วนะ ไปสองเป็น สิบห้า ไปสามเป็น เท่าไหร่คะ สิบหก ไปสี่เป็น สิบเจ็ด ใช่ไหม ไปห้าเป็น สิบแปด แล้วก็ไปหกเป็น สิบเก้า แล้วก็ไปเจ็ดเป็น ยี่สิบ ครบหรือยังคะ เราเดินไปเจ็ดเก้าครบไหมคะเด็กๆ บวกคือการเดินไปข้างหน้าคือการเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ บวกเจ็ดเดินเพิ่มไปข้างหน้าอีกเจ็ด อยู่ที่ สิบสาม เดินไปอีกเจ็ด ปึ้ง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 ไปอีกเจ็ด เด็กๆก็ใส่ทางเดินไว้แบบนี้ด้วยนะคะ เดินไปอีกเจ็ด พอเดินไปจนครบแล้ว เด็กๆไปหยุดอยู่ที่ไหนคะ ยี่สิบ นั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้น สิบสาม บวกเจ็ด ได้เท่ากับ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เด็กๆยังพอจำได้อยู่ไหมคะ อันนี้เราเคยเรียนกันมาแล้ว เคยทำแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลย เจ็ดบวกสิบสามบ้าง เจ็ดบวกสิบสามบ้าง เราอยู่ที่ไหนคะ เริ่มต้นที่เจ็ดใช่ไหม ตอนแรกเราอยู่ศูนย์ก็กระโดดไปถึงเจ็ด เจ็ดแล้วก็ต้องไปอีกเท่าไหร่ ไปอีกสิบสามก้าวถูกไหม เอ๊ะ แต่คุณครูเคยบอกว่าถ้าเราเดินทีละสิบสามก้าว เด็กๆต้องเดินเป็นไงคะ เดินไกลไหม เดินไกลมากกว่าจะครบสิบสามก้าว เดินทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งกว่าจะครบสิบสาม ไกลมากเลย ดังนั้นวิธีการที่คุณครูจะให้ทำก็คือให้เด็กๆทำยังไงคะ ถ้ากระโดดได้ให้กระโดด การกระโดดหนึ่งครั้งเท่ากับเด็กๆเดินไปสิบก้าวถูกไหม เด็กๆก็กระโดดไปหนึ่งครั้ง แต่ถ้ากระโดดหนึ่งครั้งแล้วมันยังไม่ครบจำนวนก้าวที่เด็กๆต้องเดิน เด็กๆก็ค่อยเดินเพิ่มไป อันดับแรกให้กระโดดไปก่อน กระโดดแล้วก็ค่อยเดินเดินเพิ่มไป ตอนนี้อยู่ที่เจ็ด เจ็ดก็กระโดดเพิ่มไป กระโดดไปหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งเป็นเท่าไหร่จำได้ไหม หนึ่งครั้งก็คือสิบ เจ็ดกระโดดไปสิบก็กลายเป็น เด็กๆก็กระโดดเดินทีละสามก่อนก็ได้ เดินทีละหนึ่งก่อน เดินทีละหนึ่งก่อนแล้วค่อยเพิ่มไปทีละสิบนะ เจ็ดเดินเพิ่มไป เจ็ดแล้วก็เป็นอะไรคะ เจ็ดแล้วก็เป็นแปดนะคะ เดินไปสามใช่ไหม เราต้องเดินทั้งหมดสิบสาม เราเราต้องเดินทั้งหมดสิบสามค่ะ อันนี้เราก็ไปสามก่อนนะเด็กๆ ก็เจ็ดแล้วก็เป็นแปดใช่ไหม แปดแล้วก็อะไร เก้า แล้วก็สิบใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเดินไปถึงจนถึงสามแล้วนะ แต่ยังไม่ครบใช่ไหม เราต้องไปอีกสิบ เพราะเราต้องไปให้ครบสิบสาม เมื่อถึงสิบแล้วก็กระโดดไปอีกสิบ ก็รวมเป็นยี่สิบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วเด็กๆจะไปหยุดที่ไหนคะ ไปอยู่ที่ยี่สิบนั่นเอง ดังนั้นเจ็ดบวกสิบสามก็กลายเป็นยี่สิบนั่นเอง เมื่อกี้สิบสามบวกเจ็ดก็ได้ยี่สิบ ตอนนี้เจ็ดบวกสิบสามก็ได้ยี่สิบ ได้คำตอบเหมือนกันใช่ไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าการบวก การบวก การบวกมีการสมบัติการสลับที่ ไม่ว่าเราจะสลับที่ยังไง ผลบวกสุดท้ายแล้วก็ยังเท่ากันใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะ ต่อไปสรุปว่าการบวกใช่ไหมคะ อย่างที่คุณครูบอกไปเมื่อกี้ก็คือการบวกจำนวนสองจำนวนเมื่อสลับที่กันผลบวกยังคงเป็นยังไงคะ เท่ากันนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย สิบสามบวกหกทำยังไงคะ เวลาเด็กๆจะเริ่มเดิน ให้เด็กๆเริ่มเดินไปที่อยู่จุดมากก่อนนะคะ ก็ไปอยู่ที่สิบสามก่อนเลย สิบ อ่า อยู่ศูนย์ไปอยู่ที่สิบสาม ไปสิบสามแล้วเด็กๆก็ค่อยเดินเพิ่มไปอีกหก เก้าใช่ไหม สิบสามแล้วก็อะไร สิบสี่ใช่ไหม สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆจะตอบ สิบเก้า นะคะ อ่ะ ข้อนี้คุณครูไม่ได้เขียนเส้นกระโดดให้ดูนะคะ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ อ่ะ ดูตัวอย่างนี้ก่อนก็ได้ เส้นจำนวนนะคะ เส้นจำนวน แสดงการหาผลบวกของ สามสิบห้าบวกยี่สิบสอง ครูบอกว่าเวลาเด็กๆเริ่มเดินเนี่ยให้เริ่มจากตัวที่มันมากก่อน เราจะได้เดินน้อยหน่อยใช่ไหม ถ้าเด็กๆไปเริ่มจุดที่น้อยเนี่ย เด็กๆต้องเดินไปอีกเยอะมาก เพราะฉะนั้นให้เริ่มที่ตัวมากก่อน สามสิบห้า กับ ยี่สิบสอง ใครมากกว่า สามสิบห้า มากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นเราไปเริ่มที่ สามสิบห้า เลยค่ะ นี่ เริ่มที่ สามสิบห้า เสร็จแล้ว เด็กๆจะไป เด็กๆจะไป ยี่สิบสอง เดินไปทีละเก้า โอ้โห กว่าจะถึงครบ ยี่สิบสอง ก้าวเป็นไง เดินไหวไหม ไม่ไหวใช่ไหม ก็ไปทีละสิบ ไปกระโดดสิบไปหนึ่งครั้งก็ได้สิบใช่ไหม กระโดดไปอีกหนึ่งครั้งก็เป็นยี่สิบ แต่เราต้องเดินไปทั้งหมด ยี่สิบสองเนี่ย ตอนนี้กระโดดสองครั้งเราได้แค่ยี่สิบเอง แต่กระโดดอีกทีหนึ่งได้ไหม ไม่ได้แล้ว เพราะมันทำไม มันเกิน เด็กๆก็ต้องเดิน กระโดดไปสองครั้งแล้วก็เดินอีกสองก้าวถึงจะครบ ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่ะ เริ่มที่ สามสิบห้า กระโดดปึ้งไปหนึ่งครั้ง สามสิบห้า กระโดดไป ไปทีละสิบใช่ไหม สามสิบห้า แล้วเป็นอะไร สี่สิบห้า กระโดดไปอีกหนึ่งครั้ง สี่สิบห้า แล้วเป็นอะไร ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า แล้วทีนี้ต้องทำไง กระโดดอีกทีได้ไหม ไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวมันไกลเกินไปใช่ไหม ก็เดินอีกหนึ่งครั้ง ห้าสิบห้า แล้วก็เป็น ห้าสิบหก แล้วก็เป็น ห้าสิบเจ็ด ดังนั้น สามสิบห้า บวก ยี่สิบสอง ตอบเท่าไหร่คะ เป็น ห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะเด็กๆ พอจำได้ไหมคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย เด็กๆเอาแบบฝึกหัดเล่มนี้ขึ้นมา ที่ครูแจกไปจะเป็นแบบฝึกหัด คราวนี้ครูจะไม่ได้ให้ทำในใบงานแล้วนะคะ ครูจะให้เด็กๆทำในแบบฝึกหัดเล่มนี้ อ่ะ อ่ะ เรามาดูกันเลย หน้าที่เท่าไหร่เอ่ย แบบฝึกหัดอันนี้จะเป็นหน้าที่ สามสิบหก นะคะ เด็กๆ อ่ะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้หาคำตอบของ สามสิบเก้า บวก ยี่สิบสอง ครูบอกว่าไง ให้เด็กๆไปเริ่มที่จุดตัวที่มากกว่าถูกไหม เราจะได้เดินน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นตัวนี้ สามสิบเก้า กับ ยี่สิบสอง ใครมากกว่า สามสิบเก้า มากกว่าก็ต้องไปเริ่มที่ สามสิบเก้า อ่ะ เด็กๆก็ไปอยู่ที่ สามสิบเก้า แล้วจะไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ต้องทำไง เดินไหวไหม ไม่ไหวก็กระโดด กระโดดหนึ่งครั้งก็สิบใช่ไหมคะ กระโดดครั้งที่สองก็สิบ ก็เป็นยี่สิบแล้วใช่ไหม แล้วก็โดดอีกหนึ่งครั้งได้ไหม ไม่ได้ไกลเกินไปใช่ไหมคะ ก็กระโดดได้แค่สองครั้ง แล้วก็เดินอีกสองก้าวถูกไหมอ่ะ อยู่ที่ สามสิบเก้า ค่ะ เด็กๆ กระโดดไปหนึ่งครั้ง ไปอยู่ที่ไหนคะ เห็นไหม เราก็บอกว่าเริ่มจาก สามสิบเก้า แล้วต่อไปอีกสิบ ใช่ไหมคะ ค่อยๆกระโดดนะ กระโดดได้ทีละครั้ง สามสิบเก้า กระโดดไปหนึ่งครั้ง ไปสิบ สามสิบเก้า แล้วไปเจออะไร สี่สิบเก้า ถึงหรือยัง ยัง เพราะเราต้องกระโดดสองครั้ง อ่ะ อีกสิบ เห็นไหม เด็กๆก็ใส่คำว่าสิบ อีกตรงนี้ อีกสิบ สามสิบเก้า ไปหนึ่งครั้งเป็น สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ไปอีกหนึ่งครั้งก็เป็น ห้าสิบเก้า ครบหรือยังคะ ยัง เราต้องไป ยี่สิบสอง ใช่ไหม พอถึง ห้าสิบเก้า แล้วต่อไปเราต้องเดินอีกสอง ห้าสิบเก้า เราก็เดินไปอีกทีละหนึ่งใช่ไหม ห้าสิบเก้า แล้วก็ หกสิบ หกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ เราจะเริ่มจาก สามสิบเก้า ต่อไปอีก สิบ ไปอีก สิบ แล้วก็อีก สอง เราจะได้ หกสิบเอ็ด ดังนั้นข้อนี้ สามสิบเก้า บวก ยี่สิบสอง เท่ากับ หกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ยากไหมคะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไปข้อสองใหญ่ สามสิบสอง บวก สิบสอง สามสิบสอง บวก สิบสอง ข้อนี้ให้เด็กๆวาดทางเดินเองแล้วนะคะ สามสิบสอง กับ สิบสอง มันสามารถสลับที่ได้ใช่ไหม เด็กๆจะเริ่มที่ สามสิบสอง ก็ได้หรือ สิบสอง ก็ได้ แต่ครูบอกว่าให้เริ่มที่ตัวมาก ตัวมากก็คือใคร สามสิบสอง ดังนั้นเด็กๆจะต้องไปอยู่ที่ สามสิบสอง กระโดดไปหนึ่งครั้งได้สิบ แต่เราต้องกระโดดไป สิบสอง ต้องเดินไป สิบสอง แน่ เราก็กระโดดได้แค่หนึ่งครั้ง กับเดินไปอีก สองก้าวใช่ไหม สามสิบสอง กระโดดไปหนึ่งครั้ง ก็ได้เท่าไหร่ สี่สิบสอง สี่สิบสอง ก็ต้องเดินไปอีกสอง ก็ต้องเป็น สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสาม แล้วก็ สี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ สี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ ยากไหมคะ ต่อไป ยี่สิบแปด บวก สี่สิบเอ็ด ไปอยู่ที่ไหนคะ ไปอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะเด็กๆ เพราะว่าให้เริ่มที่ตัวมากใช่ไหม แสดงว่าเราต้องเดินไปอีก ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เก้า โอ้โห เยอะมากเลยเนาะ เราก็เดินกระโดดไปหนึ่งครั้ง กระโดดไปหนึ่งครั้งได้สิบ สองครั้งได้ยี่สิบ เหลืออีกแปด เหลืออีกแปดนะได้ไหม ไม่ได้ก็ต้องเดินอีกแปดใช่ไหมอ่ะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กระโดดไปหนึ่งครั้งเป็น ห้าสิบเอ็ด กระโดดไปอีกหนึ่งครั้งเป็น เป็นเท่าไหร่ เป็น หกสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เดินไปอีกแปด หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด แล้วก็ หกสิบเก้า ครบเก้าครั้งพอดีนะคะ อันนี้ให้เด็กๆวาดเส้นทางการเดินเอาเองนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ หกสิบเก้า นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป ข้อสามใหญ่ ให้หาวิธีการบวกโดยใช้เส้นจำนวน ข้อนี้เขาให้แต่เส้นจำนวนมา ไม่ได้บอกว่าตัวเลขที่เส้นจำนวนมีอะไร อันนี้ให้เด็กๆวาดลงไปเองนะคะ เพราะฉะนั้น สิบสี่บวกสิบแปด เด็กๆก็เริ่มต้นที่ สิบแปด ใช่ไหม เพราะ สิบแปด มันเป็นตัวมาก ดังนั้นเนี่ยเส้นจำนวนของเด็กๆก็จะเริ่มที่ สิบแปด หรือจะเริ่มที่ สิบเจ็ด ก็ได้ถอยหลังออกมา มันจะได้ดูสวยๆนะคะ อ่ะ ครูเริ่มที่ สิบเจ็ด นะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครูก็ไล่ไปเรื่อยๆจนหมดเส้นจำนวนของครูนะ ครูก็อยู่ที่ สิบแปด ใช่ไหม แล้วต้องเดินไป สิบสี่ เพราะฉะนั้นกระโดดไปหนึ่งครั้งได้สิบ กระโดดไปสองครั้งได้ยี่สิบ ไม่ได้ไม่ได้เกิน เพราะฉะนั้นกระโดดได้แค่หนึ่งครั้ง แล้วก็เดินไปอีกสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ อยู่ที่ สิบแปด กระโดดหนึ่งครั้งเป็น ยี่สิบแปด แล้วเดินอีกสี่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สามสิบสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ การบ้านวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆลองไปทำดูนะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ไม่ยากเกินไปนะ ลองทำดูนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ครูส้มก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย